ก็ขอกราบสวัสดีนะครับตอนนี้กับผมบีม Nattawat ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ คือแบบผมจะมาทำแบบ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecaft โหมด Creative นะครับ วันนี้ผมมาเล่นแบบแนวแบบสร้างเมืองแบบให้มันใหญ่ๆ สร้างบิวอะไรตามที่ผมต้องการ เราไปเริ่มที่บิวแรกเลยครับแรกของมันนี่แหละ วันนี้ผมทำใช้คำสั่งเสกขึ้นมาครับ คือตอนนั้นผมไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่ผมไปเสกสาหร่ายเฉยเสก หญ้าทะเลมาเฉยครับ ที่ผมไปเสกไม้สปรูซแบบไม่ปอกเปลือก จริงผมจะทำเป็นแบบ spruce plank อะไรก็ได้ผมดูชื่อ spruce มัน ผมเรียก spruce แบบ ผมกำลังออกแบบบ้านอยู่ กำลังปูพื้นบ้าน กำลังทำหน้าบ้านอยู่ นี่เป็นน่าจะเป็นการบ้าน รู้สึกว่า มันสวยที่สุดเท่าที่ผมเคยสร้างมาแล้ว ในโหมดชีวิตโลกผมสร้างอะไรอันนี้สวยสุดแล้ว ไม่แต่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดให้เป็นครีเอทีฟ ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้ดูวันว่าผมใช้เวลาในการสร้างบ้านหลังนี้กี่วัน แล้วผมลองทำ ตอนนี้หน้าต่างไม่รู้ผมคิดอะไรผมทำแบบนี้แต่ผมในหัวผม มันสวยผมลองทำดูมันก็ ไม่ได้สวยอย่างที่คิด ไม่ได้สวยเลย ตอนนี้ผมอีกช่องเดี๋ยววันนี้ผมมาทำอีกช่องนะที่เป็นอีกช่องของผมจากช่องบีม Nattawat ปกติอันนี้เป็นบีม Nattawat XD ที่เห็นผมยืนนิ่งๆอย่างนี้คือ ผมไปอาบน้ำ โอ้ รีบมาดิน้องพี่น้อง รู้สึกขัดใจไหมผมขัดใจมากเลยที่มันไปนานจังวะ
ใช่ค่ะคือประเด็นนี้นะคะตอนนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแล้วก็กลายเป็นสงครามข่าวสารระหว่างสหรัฐอเมริกา
โอเคมันกลับมาแล้วครับ นี่ผมกำลังทำให้มัน
แล้วก็รัสเซียค่ะที่ต่างสาดโคลนเข้าใส่กันถึงขนาดที่จีนนะคะมาตั้งแต่เริ่มบุกโจมตียูเครนแล้วนะคะว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐ
ดีขึ้น กลับมาแล้วครับแล้วก็ไปเล่นต่อเลย ตอนนี้กำลังทำบ้านทำโครงห้องนอนผม
ให้เงินทุนสนับสนุนโครงการวิจัยอาวุธชีวภาพอเมริกาสร้างเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางชีวภาพ
เหมือนที่ผมคิดว่าทำยากที่สุดก็คือหลังคา ผมแบบตอนนั้นผมทำภาพกลมๆอ่ะมันเป็นแบบกลมๆแล้วมันทำหลังคามันยาก
มากกว่า 30 แห่งทั่วยูเครนค่ะ รัสเซียอ้างว่ารัฐบาลอเมริกันวางแผนวิจัยเกี่ยวกับเชื้อโรคสายพันธุ์ต่างๆนะคะทั้งที่พบในนกแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานรวมไปถึงโรคอหิวาแอฟริกาในสุกรแล้วก็แอนแทรกด้วยค่ะโดยเฉพาะมีการทดลองนะคะเกี่ยวกับตัวอย่างเชื้อโคโรนาไวรัสที่พบในค้างคาว
ผมก็ไม่รู้ตอนนั้นผมคิดทำไมไปทำเป็นวงกลมนะ มาละเมื่อกี้ดื่มน้ำ ผมที่กำลังทำหลังคา เดี๋ยว EP หน้าถ้าลงช้าอาจจะลงช้าเพราะ
และก็โควิด -19 ด้วย ซึ่งจีนถือโอกาส นี้นะคะออกมาสนับสนุนข้อกล่าวอ้างของรัสเซีย
มันอาจ ขี้เกียจนิดนึงอ่ะเพราะว่าแบบ
เช่นกันค่ะ
ยังไงดีวะ
ขณะที่ผู้บัญชาการหน่วยป้องกันด้านนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมีของกองทัพรัสเซียนะคะ
มันแปลกๆมาทำอะไรในคอมมันก็ แล้วกว่าจะตัดคลิปเสร็จในคอมไม่ใช่ตัดง่ายๆนะคุณ
ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะแสดงหลักฐานเป็นเอกสารคำสั่งของกระทรวงสาธารณสุขยูเครนค่ะ
ไม่เหมือนโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์มันเข้าใจแป๊บเดียวมันก็ตัดได้แล้ว หยุด ทีนี้ผมที่กำลังออกแบบบันได
ซึ่งสั่งการให้มีการทำลายสารเคมีชีวภาพในห้องปฏิบัติการให้
แต่พอผมทำทางนี้เสร็จทางนี้มันจะเป็นหอคอยนะ
ทราบ และถ้ามีสารเคมีหรือเอกสารใดๆที่จำเป็นต้องใช้ในโครงการในอนาคต
หอคอยสูงขึ้นไปนะ แต่ตอนผมทำเสร็จ ผมลืมทำบันได
ก็ขอให้ส่งออกไปนอกประเทศนะคะ
ผมจำได้ ผมลืมทำบันได
แต่ว่าถ้าเรามาดูค่ะเว็บไซต์ของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงเคียฟค่ะ
ผมทุบบันไดออกแล้วผมก็ ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้ ใช้บันไดอีกเลย ผมไม่รู้แต่ผมชอบทำของมันเป็นแบบสลับ
แต่เขาปฏิเสธว่างานวิจัยนี้ไม่ได้เป็นการพัฒนาอาวุธนะคะ
แบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันสวยไหม
เนื่องจากภารกิจนี้เป็นโครงการลดภัยคุกคามทางชีวภาพ
ตอนนี้ก็ผมพยายาม
โดยจะทำงานวิจัยแล้วก็พัฒนาการจัดการความเสี่ยงค่ะ
ที่ผมทำยืดลงมาเดี๋ยวมันจะดูไม่ดูกลม
และเพิ่มความปลอดภัยทางชีวภาพให้ยูเครนสามารถค้นพบ
เราดูผมจะทุบเอาไปวางไว้ข้างในแทน
แล้วก็รายงานสถานการณ์ได้หากเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
ไม่ใช่ดิเอ้ากูทุบไปข้างในไม่ใช่เหรอวะตอนนั้น
ก่อนที่จะกลายเป็นภัยคุกคามร้ายแรงค่ะ
ช่างมันเถอะ ผมไม่ทำหอคอยต่อ
แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้อาวุธชีวภาพกลายมาเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้นะคะ
อันนี้ผมทำเป็นแบบหน้าบ้าน แล้วก็มีจิ้งจอกนอนหน้าบ้านด้วย
ฝั่งสหรัฐและยูเครนค่ะเขาอ้างว่ารัสเซียอาจจะใช้ประเด็นนี้นะคะเป็นข้ออ้างเพื่อสร้างความชอบธรรม
แล้วผมก็พยายามที่จะ ทำให้มันสูงขึ้น สูงขึ้นสูงขึ้น
ในการโจมตียูเครนเนื่องจากรัฐบาลอเมริกันลักลอบสร้างห้องปฏิบัติการทางการทหารแบบลับๆตามแนวพรมแดนรัสเซียค่ะ
ผมได้ คิดเหมือนจะทำแบบ
หรืออีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจคือรัสเซียอาจใช้ประเด็นนี้สร้างสถานการณ์นะคะเพื่อเปิดทางให้สามารถโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพหรือว่าอาวุธเคมีได้โดยสหรัฐบอกว่าแผนการเหล่านี้เป็นกลยุทธ์เดิมๆที่รัสเซียใช้อยู่บ่อยครั้งค่ะ
ให้มันแบบสวยๆ ที่จริงผมจะสลับต่อมาด้วยนะแต่มัน เคยทำแล้ว มันไม่สวยเลย ผมได้กำลังทำบ้านใหม่
ขณะที่คนบางกลุ่มนะคะที่เชื่อในทฤษฎีสมคบคิดเขาอาจจะมองว่าสหรัฐค่ะ
ผมที่กำลังวางโคมไฟลงไป
มีห้องปฏิบัติการลับอยู่จริงแต่สิ่งหนึ่งค่ะที่แน่ชัดเลยก็คือว่าล่าสุดองค์การอนามัยโลกก็ออกมาเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์นะคะว่าได้แนะนำให้ยูเครนทำลายเชื้อโรคที่เป็นภัยคุกคามสำคัญ
ผมที่กำลังวางกระจก ผมไม่รู้ทำไมผมวางสลับสี แต่ผมอาจจะเป็นเพราะผมเล่นใน Fabric นั่นแหละ
ที่เก็บเอาไว้ในห้องปฏิบัติการต่างๆของประเทศค่ะ
กระจกเลยไม่ต่อกันเลยต้องวางสลับสี แค่พี่ปลายวางสลับสีมันก็ไม่ต่อกันเหมือนเดิม
เพื่อป้องกันเชื้ออันตรายเหล่านั้นหลุดรอดออกมาภายนอกค่ะ
ที่ผมทำแบบนี้คือผมทำเป็นตู้เย็นแต่ตอนนั้น
ยูเครนไม่ต่างอะไรกับหลายประเทศทั่วโลกนะคะที่สร้างห้องปฏิบัติการขึ้นมาเพื่อทำการศึกษาวิจัยด้านสาธารณสุขค่ะ
ผม ไม่มีตู้เย็นเดี๋ยวอนาคต ประมาณ EP หน้าผมอาจจะลง mod เฟอร์นิเจอร์มา
และไม่แปลกที่จะมีการเก็บตัวอย่างเชื้อโรคหรือว่าสารเคมีบางชนิดเอาไว้เพื่อทำการทดลองนะคะ
แล้วก็จะมีตู้เย็น นี่เป็นคล้ายเป็นห้องรับแขกนะครับแล้วก็จะเป็นทีวี เป็นเก้าอี้นั่ง
โดยผู้นำยูเครนเขาออกมาประกาศชัดว่ายูเครน
แล้ววางหัวสโก skeleton ไอ้ที่เป็นแบบเหมือนเขตเพาะปลูกอ่ะ
ไม่ได้พัฒนาอาวุธเคมีหรือว่าอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูงใด
ตอนนี้ผมกำลัง
แล้วก็ไม่ได้เตรียมใช้งาน
จะทำอะไร
ไปค่ะ
นี่ครับ
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากออกมาแสดงความกังวลว่าการโจมตีจากรัสเซีย
นี่คือห้องนอนของผม
อาจจะทำให้ระบบป้องกันของห้องปฏิบัติการเสียหายและมีโอกาสที่เชื้ออันตรายจะหลุดรอดออกมาหรือว่าเชื้อเหล่านั้นนะคะอาจจะส่งไป
ไม่ได้ดูสวยเลยขึ้นเลย ผมที่ได้วางอะไรกระดาษนี้เข้าไปเพราะผมรู้สึกว่ามันสวย แค่นี้แหละครับบ้านของผม
การใช้อาวุธเคมีแล้วก็อาวุธชีวภาพในสงครามความขัดแย้งไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะถ้าคุณผู้ชมมาดูแผนที่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูรวมๆแล้ว ไปดูรวมๆกันเถอะ
จะเห็นได้ว่านี่คือประเทศที่เคยมีรายงานการถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมีมาก่อนนะคะ ซึ่งที่เห็นเนี่ยนับเพียงแค่ช่วงหลังสงครามโโลกครั้งที่2เป็นต้นมาเท่านั้นค่ะเหตุการณ์ใหญ่ๆที่หลายคนน่าจะเคยแน่นอนว่าใกล้บ้านเรานะคะการใช้ผลของสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนามเวลานั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับผลกระทบจากสารพิษชนิดนี้กว่า 400,000 คนนะคะ หรือว่าเหตุการณ์ที่อิรักค่ะใช้อาวุธเคมีโจมตีชาวเคิร์ดเมื่อปี 1988 และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งในทั่วโลกก็คือการใช้อาวุธเคมีของบาชาอัลอาซาดประธานาธิบดีในช่วงปี 2012 2013 ปีเศษเท่านั้นเองมีการใช้โนวิชอกนะคะมือสังหารอดีตสายลับรัสเซียและบุตรสาวในอังกฤษค่ะ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ ถ้าคุณกดไลค์และเข้ามาดูเยอะ
แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากังวลก็คือในยุคหลังๆนะคะอาวุธเคมีไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือของฝ่ายรัฐบาลเท่านั้นแต่ยังตกไปอยู่ในมือของกลุ่มก่อการร้าย
EP หน้า จะมาไวขึ้น รอดู โอ้ สำหรับ มากนี่ผมใช้เวลาทำไปประมาณ 3 วันใน Minecraft
หรือว่ากลุ่มลัทธิร้ายด้วยเช่นการใช้แก๊สซารินค่ะโจมตีรถไฟใต้ดินในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นด้วย
รวมๆแล้วก็ 50 กว่านาที ถ้าผม ไม่ไปอาบน้ำอาจจะประมาณ 40 นาที
เดียวนะคะ
แต่ก็ช่างเรื่องนั้นไป
สงครามในยูเครนเป็นสงครามที่ไม่มี
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย